เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าตนเองมีโชค ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ทำนายว่าคุณจะต้องมีการเสียเงินเสียทอง และมีเรื่องให้ต้องเดือดร้อนจากการกู้หนี้ยืมสิน หรือการเสียเงินกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และไม่จำเป็น ช่วงนี้พยายามอย่าเสี่ยงโชคจะดีกว่า เพราะมีโอกาสจะเสียมากกว่าได้ ให้ระมัดระวังเรื่องหนี้สินจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณได้ความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอรักใหม่จากการแนะนำของแม่สื่อที่นำพาเขาและเธอมาให้คุณได้รู้จัก แต่จะใช่เนื้อคู่ของคุณหรือไม่ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนเลือกและตัดสินใจ ถ้าอยากเรียนรู้ก็เปิดใจได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่ต้องสานสัมพันธ์ใดๆ คนมีคู่ช่วงนี้มีความสุขแบบเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ต่างคนต่างดูแลกันเป็นอย่างดี จึงทำให้ชีวิตรักในช่วงนี้ราบรื่นดีดวงการเงินการงานช่วงนี้การงานของคุณจะไม่ราบรื่น งานที่ทำเสร็จจะถูกให้ปรับแก้ไขและทำใหม่ จำไว้ครับว่าอย่าได้ท้อ เพราะถ้าคุณตั้งใจและทำมันออกมาอย่างดีที่สุด มันก็จะผ่านพ้นไปได้เช่นกัน ดวงการเงินไม่ดีเลย ต้องมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองตลอดในช่วงนี้ มีการใช้เงินอย่างไม่คิด ใช้จ่ายเกินตัว ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆ ดังนั้นต้องระวังให้มากว่าผลที่ตามมาจากการใช้จ่ายอย่างไม่คิด คือคุณจะเป็นหนี้ ให้ระมัดระวังทรัพย์สิน หรือข้าวของจะสูญหายได้ในช่วงนี้เลขมงคลให้โชค สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ ห้า และ ห้า สอง ศูนย์
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ